สวัสดีครับลีหมิงรายงานข่าวเช้านะครับ วันอาทิตย์นะฮะวันนี้ที่จันทบุรีครับห้อง press center อยู่บริเวณด้านหลังลีหมิง นะครับแล้วก็เมื่อคืน คงพูดถึงนัดบอลไทยชนะมาเลเซีย เป็นนัดที่2นะครับ ของ เอเชียนครับอาเซียนครับนะฮะถ้า A นี่มันเป็นเอเชียอาเซียนก็คือฟุตบอลใน11ประเทศ ย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ตะวันตกเฉียงใต้สิโอ้ งงนะเมื่อคืนพอดีไปงานเลี้ยงของ การกีฬาประเทศไทยนะฮะมีเลี้ยงสื่อด้วยก็กลับมา5 ทุ่มแล้วเตะบอลโอ้โหเดี้ยง วิ่งวิ่งกล้ามเนื้อน่องกระตุกโอ้ยโอ้โหต้องระวังนะครับในการยืดการเหยียดนะฮะ ส่วนบอลไทยก็เท่าที่ทราบนะครับเราเล่นกัน แบบเพื่อชนะ นะรักษาสกอร์นะครับ รูปเกมก็อาจจะดูแล้วมีผิดพลาดแล้วก็ แต่ว่าก็ได้ประตูนะครับจากการผิดพลาดของผู้รักษาประตู สุพนัทเหมือนตานี้เล่นดีมากนะครับเขายังสามารถพัฒนาได้อีกแล้วก็ป้ายบอลให้ กับพลาสติก กุสตาฟสันนะครับยิงประตูโทนนะครับ ก็ปฏิวัติคำไหมเซฟ1ประตูได้ดีนะครับแล้วก็มี โจนาธานเข็มดีโอเคเสกสรรราตรีก็ เด็กหนุ่มคนนี้เป็นอนาคตของทีมชาติไทยนะฮะทีนี้ ก็มันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า หลังเกมมีดราม่าเพราะว่าคุณมาซาทาดะอิชิอิเนี่ย แกบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอบคุณนะครับแฟนบอลในบริเวณสนามหญ้านะครับที่มากันแน่น ราชมังคลากีฬาสถานนะครับแต่ว่า ดูเหมือนท่านนายกสมาคมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ย มาสั่งให้ไปขอบคุณนะครับถึง ลู่วิ่ง ทำให้คุณมาซาทาดะอิชิอิดูเหมือน หงุดหงิดแล้วก็ไม่ค่อยพอใจนะฮะแล้วก็ แยกเดิน กลับเข้าห้องพักเลยนะครับนี่เป็นประเด็นที่ แฟนบอล ก็อยากจะให้นะฮะ ความเป็นมืออาชีพในการทำงานของทั้งนายกสมาคมแล้วก็หัวหน้าสตาฟโค้ชนะครับอย่า ล้ำเส้นที่ขีดไว้บางๆอย่างตามสไตล์แบบไทยๆนะครับ โอเคนี่ก็ถือว่ามาดามแป้งโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในเรื่องนี้แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนเพราะจริงๆหลี่หมิงเนี่ย เห็นด้วยนะครับว่ามืออาชีพเนี่ยเขารู้ว่าเวลาทุกวินาทีมีคุณค่า นะครับยิ่งกว่าฮิตาชิเปิดปุ๊บติดปั๊บนะมันเกี่ยวอะไรด้วยเพราะว่านักบอลของเราจะต้องเดินทางในวันนี้นะครับไปสิงคโปร์สำหรับภารกิจนัดที่3นะฮะ ก็ ในวันอังคาร ที่17นี้นะครับ มันก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่สำคัญเพราะว่าเราเนี่ยแม้จะมี6คะแนนในทาง หลักโดยตรงเข้ารอบ 100% แล้วแต่เรานี่ต้องการเป็นที่1ของกลุ่มนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการก้าวก่ายหรือไปแทรกแซง เล็กๆน้อยๆเนี่ยโค้ชต่างประเทศเขาไม่ happy แน่นอนนะครับอย่าทำให้บรรยากาศ ที่มันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วครับทีมไทยไปเสมอลาวแม้จะกลับมาชนะติมอร์แต่ว่านัดที่ชนะมาเลเซียนี่ก็ยังเหมือนกับ โชว์ฟอร์ม ยังไม่สุดสำหรับแฟนบอลชาวไทยมันก็เลยมีประเด็นค้างคาแล้วก็ทัวร์ลงมาดามแป้งนะครับ ก็ฝากไว้กับทีมงานของมาดามแป้งนะฮะแล้วก็ท่านนายกเองให้ ขีดเส้นขวางเรื่องการทำงานนะครับถ้าโค้ชไทยนี่เขาไม่ว่าอะไรนะครับแต่โค้ชต่างชาตินี่ไม่ได้เลยนะครับอย่าทำอย่างนั้นอีกนะครับไม่ดีไม่งามไม่สวยแล้วก็ มาละนะฮะไม่ใช่ทัวร์อย่างเดียวครับก้อนอิฐนะฮะ สิ่งต่างๆนี่ครับใส่มาดามแป้งก็ต้องหลบ footwork หน่อยมาดามแป้งนะโอเคติดตามเชียร์บอลไทยต่อไปนะครับนัดเจอสิงคโปร์ จะเก็บ3แต้มได้หรือไม่ bye bye ปูนปูนขอบคุณที่ชมครับจักรชิกจักรชิกสวัสดีครับพี่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ่ะมาเดินมาป๋าแล้วมานี่ เดินได้แล้วเอามาได้แล้วมานี่